การเล่น FiveM สิ่งแรกที่ต้องรู้คือ IC OC อยู่ในเกมเราจะมาโอซง OC ไม่ได้ เล่นในเกมก็จบในเกมใช่ไหมคะคุณขนม
ใช่ค่ะ IC ก็คือ IC OC ก็คือ OC ต้องแยกแยะให้เป็นใช่ไหมคะคุณ
ฮัลโหลพี่ชาย ขอ IG หน่อยจี
อ๋ออ๋อได้ครับชื่อจีปีเตอร์123ครับ
ขอบคุณค่ะ น่ารักอะ
No, God!
ที่ไหนเคร่ง OC ไม่ใช่ที่นี่แน่นอน ใครหัดเล่น FiveM ยังไม่มั่นใจเรื่อง IC OC ไม่เป็นปัญหากับ World City เล่นได้สบายๆ เมือง roleplay เปิด 14 กันยานี้ เล่นง่ายกฎไม่เยอะ ไว้พักผ่อนจากชีวิตการงานข้างนอก เมืองฟาร์มง่าย auto ล้วน เลี้ยงสัตว์ตกปลามีครบจบ งานดำไม่ซับซ้อน จกปูนสายไฟใช้ตำรวจแค่ 2 คน กิจกรรมก็มีให้เล่น และจะอัปเดตมาเรื่อยๆให้ไม่เบื่อ ชุดหน่วยงานเลิศเวอร์ หมอสภาตำรวจแข่งกันแซบไปเลย รับสมัครหน่วยงานเพิ่มนะ support กาชาพร้อมของขึ้นอาวุธทันที ผู้เล่นใหม่ให้รถ 3 คัน ส่วนอาวุธใช้แค่เหรียญออนไลน์ก็ craft ได้เลย แอดมินคอยดูแลไม่ห่าง สวัสดิการแก๊งก็มีให้แบบจัดเต็ม ใครหาเมืองใหม่เล่นง่ายไม่เคร่ง World City ตอบโจทย์รอเปิดเลยค่ะ